เหตุการณ์ผ่านมาหนึ่งวันสถานการณ์ล่าสุดจะเป็นอย่างไรนะครับเชิญท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท่านภาสกรบุญญลักษณ์เป็นผู้ให้ข้อมูลเรียนเชิญครับ
ครับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวานนะครับช่วงบ่ายในเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ มีแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง ริกเตอร์ความลึก สิบ กิโลนะครับศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศพม่า ห่างจากอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สามร้อย กิโลนะครับทำให้ภูมิภาคต่างๆของประเทศนะครับได้รับ แรงสั่นกระเทือนนะครับรับรู้ถึงความ สั่นไหวของแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับตั้งแต่ทางเหนือนะครับต่อลงมาจนถึงภาคกลางและทางภาคใต้ตามลำดับนะครับ ทางกองบัญชาการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้ยกระดับภัยขึ้นเป็นขนาดใหญ่นะครับโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้ลงนามในคำสั่งประกาศนะครับยกระดับภัยขึ้นเป็นขนาดใหญ่นะครับซึ่งอำนาจในการบังคับบัญชาเหตุการณ์นะครับเป็นอำนาจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้ว่าการจังหวัดรวมทั้งผู้ว่ากทมนะครับแปลงสภาพเป็น ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้านะครับ จากการตรวจสอบนะครับของจังหวัดต่างๆนะครับตามภูมิภาคก็มีรายงานเข้ามานะครับห้าสิบเจ็ดจังหวัดรับรู้ถึงแรงสั่นไหวของแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับส่วน สิบสี่จังหวัดนะครับเป็นจังหวัดที่ได้รับความเสียหายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาคารร้าวนะครับมีที่จังหวัดเชียงรายที่สถานีรถไฟป่าแดดนะครับอันนี้จะทำคาน รถไฟตกลงมานะครับเป็นเป็นคานปูน จำนวนยี่สิบท่อนนะครับน้ำหนักสิบตัน ตกลงมาทับรถยนต์เสียหายไปหกคันแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นและรายงานความเสียหายเข้ามาที่กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับในส่วนของภูมิภาคต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนใหญ่จะรับรู้ถึงแรงสั่นไหวเท่านั้นนะครับส่วนที่เสียหายก็จะมี อาคารนะครับที่เกิด รอยร้าวขึ้นมาบางส่วนนะครับ ส่วนที่กรุงเทพมหานครนะครับจะเกิดความเสียหายหนักโดยเฉพาะอาคารสตง พังถล่มลงมานะครับเป็นอาคารขนาดสามสิบชั้น อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับเนื้องานได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อวานนี้ทางท่านผู้ว่ากทมนะครับได้มอบหมายให้ทางผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่นะครับ ก็มีท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านลงตรวจพื้นที่นะครับร่วมกับทางแต่ชุดนะครับยูซาก็คือชุดในการอำนวยการกู้ชีพกู้ภัยของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยพร้อมเครื่องจักรสาธารณภัย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ร่วมกันวางแผนนะครับที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในเบื้องต้นได้รับรายงานนะครับจนถึงปัจจุบันนี้มีผู้ประสบเหตุในอาคารดังกล่าวเนี่ยเก้าสิบหกรายนะครับมีผู้เสียชีวิตแปดรายนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บนะครับจำนวนเก้ารายนะครับแล้วก็ยังอยู่ที่คาดว่าจะสูญหายนะครับหรืออยู่ใน ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยประมาณแปดสิบรายด้วยกันนะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรนะครับได้เรียกประชุมที่กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ข้อมูล รวมทั้งท่านผู้ว่าสตง นะครับในส่วนของกสทช.ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานมีประเด็นที่ว่าเรื่องของการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับอาจจะล่าช้านะครับอันนี้ก็ให้ในหน่วยงานต่างๆได้พูดถึงนะครับท่านนายกได้ซักถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับตามลำดับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับกรมทรัพยากรธรณีนะครับในเรื่องของ after shock จนถึงปัจจุบันนะครับมี after shock เกิดขึ้นมากมายประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าครั้งต่อเนื่องตามลำดับแต่ความรุนแรงจากผู้เชี่ยวชาญนะครับยืนยันว่าจะไม่มีความรุนแรงมากไปกว่าเดิมนะครับมีแต่จะน้อยลงน้อยลงนะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ ริกเตอร์นะครับแต่เมื่อครู่ได้รับรายงาน จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับได้มี after shock ขนาด ห้าจุดเก้า นะครับศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับห่างจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลนะครับ ทางทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหวนะครับแต่ไม่มีรายงานความเสียหายแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของการประชุมเมื่อเช้านี้นะครับท่านนายกได้กรุณามอบหมาย ข้อสั่งการให้หน่วยงานต่างๆในหกประเด็นด้วยกันนะครับในเรื่องการบริหารสถานการณ์เนี่ยก็อย่างที่เรียนนะครับว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชา ผู้บัญชาการเหตุการณ์ กองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับจะทำหน้าที่ในการอำนวยการ สั่งการทั่วประเทศนะครับในส่วนของหน้างานนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้านะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ได้ ให้มีข้อสั่งการให้ทางท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ณจุดเกิดเหตุนะครับในส่วนการแจ้งเตือนประชาชนนะครับให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับร่วมกับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยพัฒนาระบบนะครับ Cell Broadcast ให้มีความความสามารถในการส่งข้อความให้เร็วนะครับในส่วนของการคมนาคมการจราจรนะครับมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เตรียมความพร้อมนะครับกรณีที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปิดเส้นทางก็ดีนะครับในเรื่องของการจราจรการคมนาคมโดยมีระบบการแจ้งเตือนให้ประชาชนได้ทราบสถานการณ์ ว่ามีการปิดเส้นทางที่ใดบ้างนะครับมีทางเลี่ยงทางเลือกสามารถเดินทางได้ในเส้นทางใดนะครับ นอกจากนั้นก็ให้กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับร่วมกับทางกระทรวงคมนาคมการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับดูเรื่องของเครนนะครับที่ยัง ยังเป็นวัสดุที่ตกค้างอยู่บนอาคารสูงตรงบริเวณลงทางด่วนดินแดงนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหลังจากจบประชุมนะครับท่านได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ แล้วก็ได้มอบหมายให้ทางทีมวิศวกรนะครับซึ่งมาจากสภาวิศวกร รวมทั้งในส่วนของเอ่อเจ้าของตึกนะครับที่มีทาง ผู้ควบคุมดูแลอยู่นะครับให้ขึ้นไปทำการสำรวจ เมื่อครู่ได้รับรายงานนะครับว่า มีการวางแผนนะครับที่จะนำเครนดังกล่าวเนี่ยลงมานะครับเพื่อให้ ทางการทางพิเศษสามารถเปิดเส้นทางการจราจรบนทางด่วนช่วงขาขึ้นขาลงนะครับบริเวณทางด่วนดินแดงด้านนะครับ ในส่วนของการตรวจสอบอาคารนะครับได้มอบหมายให้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับร่วมกับกรุงเทพมหานคร ได้รวมทั้งสมาคม วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ จัดตั้งคณะกรรมการนะครับในการตรวจสอบข้อเท็จจริงอาคารที่ถล่มลงมา <coughs> นะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับอันนี้ ขอให้รายงานท่านนายกรัฐมนตรีภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยให้กระทรวงต่างประเทศนะครับได้ทำการสื่อสารภาคภาษาอังกฤษนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ เอ่อการเยียวยาผู้ประสบภัยนะครับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองได้ประสานงานกับทางท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับเพื่อที่จะขอขยายวงเงินทดลองราชการในเรื่องของสาธารณภัยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราได้ทำหนังสือไปที่กรมบัญชีกลางและวันนี้นะครับทางท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางได้กรุณาอนุมัติขยายวงเงินเป็นสองร้อยล้านบาทในการที่จะเยียวยาพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็จะได้เร่งรัดดำเนินการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนโดยเร็วนะครับ ในส่วนของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองต้องเรียนว่าหากสถานการณ์นะครับสามารถที่จะควบคุมได้นะครับซึ่งแนวโน้มของ after shock เนี่ยไม่รุนแรงนะครับเพียงแต่อาจจะรู้สึกบ้างในบางพื้นที่ก็อาจจะลดความรุนแรงของสถานการณ์จากการที่เราประกาศเป็นระดับสามนั่นหมายถึงว่าเป็นภัยขนาดใหญ่นะครับให้เป็นภัยขนาดกลางได้ในวันสองวันนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจนะครับทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งรัฐบาลนะครับมีความมุ่งหวังว่าอยากจะให้หน่วยงานต่างๆได้เร่งรัดดำเนินการให้ความช่วยเหลือโดยเร็วเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกตินะครับผมยืนยันนะครับว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วครับขอบคุณครับ